ยาคุณไม่มาเหรอ อ๋อเหรอครับพี่ชาย
ครับผม
เออผมที่น้องผมติดต่อไปอะครับ
จะเข้าแก๊งเหรอครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ มันมันว่างกี่มันว่างกี่สล็อตอะพี่ผมขอถาม
มีมีอาวุธอะไรอ่ะ ประมาณน่าจะสี่ครับ
อุ้ยสี่เหรอ ได้อยู่นะ เออมีเป็น เอ็ม เค ทู ครับแล้วก็รถ limited สองคันเลยครับผมกับน้อง
ใครเอ็มพีดูสองคนเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมามาจากแก๊งอะไรอ่ะ
บอกดีไหมต้องบอกไหมเนี่ย
บอกเลย
เอาบอกเดี๋ยวเป็นอะไรไม่บอกอะ
เออ เออมาจาก MKK
อ๋อมาจาก MKK
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วแล้วผมจะมั่นใจได้ไงว่าแบบมามากันเป็นเซตแล้วจะไม่ออกกันเป็นเซตอ่ะ
เอ่อคือผมต้องบอกก่อนว่า MKK เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาที่นี่ไหมอะคือพวกผมอะ
คือยังไม่รู้เองเหรอตีใหญ่เขาทิ้งเองแล้วน้องพี่จะบอกให้นะ
คือพวกผม ไม่เขาเขาเขาชวนเขาชวนชวนผมไปด้วยแต่ผมขี้เกียจไปเริ่มใหม่
อืมชวนไปงั้นแหละชวนไปงั้นแหละ เขาชวนไปงั้น
น้องเองว่าไงน้อง เขาต้องเติมเราปะเนี่ย
อันนี้อันนี้พี่ปัดให้ผมแตกกันเองไหมนะ
อ้าวเนาะอ่ะเอ่อเองเรากลับไปหาพี่ตีใหญ่ของเองเนี่ย เขาไม่มาแล้วน้องเอ้ยพี่พูดตรงๆนะ
อันนี้ถ้าผมอยู่กับพวกพี่พวกพี่จะอยู่ได้ยาวปะ
คือเขาปล่อยลอยแพอะปล่อยลอยแพอะคือเองลอยคออยู่กลางทะเลอะตอนเนี้ยอยู่สองคนอะตอนเนี้ย
อยู่ไกลนะพี่ มีมีสาวคนนั้นด้วยพี่
สาวคนนั้นได้เหรอ
อ่าลองคุยไหม
แล้วถ้าแล้วไม่ไปเล่นกับพี่ตีใหญ่เหรอ
ที่นี่ลงไปเยอะแล้วอ่ะพี่
ไม่ใช่อ๋อ ก็คือลงทุนกับที่นี่ไปเยอะแล้ว
ใช่ยัดไปเยอะแล้ว
เอาจริงๆเลยนะแล้วเวลาเล่นเป็นไงอะผมไม่รู้ฝั่ง MKK เลย
โอ้โหพี่คือ เวลานี้ผมแบบอ่ะอย่าง MKK ผมบอกเลยว่าหกโมงถึงตีสองตีสามครับ บางบางยันเช้า
อ่ะคือตอนเนี้ย มีมีเรียนกันอยู่ไหมสองคนแล้วอะ
ปิดเทอมครับปิดเทอม
ผมมาเรียนนะผมเรียนผมเรียนแต่ปิดเทอมอยู่ แต่ผมผมอยู่ถึงเที่ยงคืนทุกวันแต่ตอนนี้ผมก็ลากยันเช้าได้ตลอดวันไหนไม่มีติดครับแล้วก็ไม่ไม่ค่อยติดธุระ โอ ซี ด้วยไม่ใช่สายเที่ยวสายติดเกมอยู่แล้วครับ
บ้าเกมเหรอครับพี่
ใช่ครับผมก็อยู่ทุกวันอะวันไหนหยุดผมก็อยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วแต่ลม
แป๊บนึงนะพี่ผมเรียกเด็กผมมาก่อนพี่ผมมา
ถ้ามีอะไรให้ทำผมอยู่ได้ตลอดครับทุกวันเลย
กินข้าวหน้าคอม
ตลอดครับพี่
M M เอ็ม เค ทู คู่เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
สามคนหรือว่าแค่สองคน
เออมีแค่ผมกับพี่คิมจิครับพี่ผู้หญิงมีปืนสี่
อ๋ออ๋อ เอ็มมีแค่ เอ็ม เค ทู เองเหรอ
มี เอ็ม เค ทู มี เอ็ม ไนน์ แล้วก็มีไม้ขาวครับ แล้วก็มีสนับบวกศูนย์บวกตอนนี้บวกสองในตัวเป็นของแก๊งอะครับเดี๋ยวต้องคืนก่อน
อืม แล้วปืนของแก๊งปะ
ของผมครับของผม
ทั้งคู่เลยไหม
เฮ้ยอันอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พี่อันนี้ไม่ใช่
ดันเองครับดันเอง
เอ้ยน้องเอาดีๆไอ้เหี้ยสายตลอปะเนี่ยไอ้สัสสืบราชการลับปะเนี่ย
รออะไรพี่นี่ครับของของจริงเลยพี่
มึงไปออกมาหรือยังเนี่ยตลออะ
อะไรนะพี่
มันมันออกแค่ห้าแสนเองพี่
ไม่แล้วพวก MKK มันเป็นตลอกันเยอะไม่ใช่เหรอ มึงยังเป็นอยู่ไหมอาถามอย่างนี้ก่อน
ยังเป็นอยู่ครับมาไล่เคสเวลาพี่เล่นเรีย
<laughs> ชูไอ้เหี้ยทำไมกูของกูปืนแดง skin ด้วย แล้วเรียนเรียนคู่เลยใช่ไหมคนนี้เรียน
เออผมเรียนเรียนครับแต่ว่าเทอมหน้าเรียนแค่ตัวเดียวครับวันเดียว
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วเราเรียนมหาลัยแล้ว แล้วอันเนี้ยเรียนมัธยม
ใช่ครับ
ปวชปวช
ปวช
ผมถึงบ้านประมาณเท่าไหร่อ่ะสามสี่โมงอ่ะปกติอ่ะถ้าไม่ไปเล่นบาสนะ
ไม่มาด้วยกันเหรอครับคุณยาโค
แต่ปกติก็ก่อนพีคไทม์ไปแล้วผมผมไม่กลับดึก
อืมเล่นบาสเหรอปกติเราเล่นบาสเหรอ
ใช่ครับใช่ปกติอยู่เล่นบา
อ๋อ
ไหวกับไอเทลไหมบาสเนี่ยถ้าให้หนึ่งหนึ่งกันอะ
สประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ เออต้องดูไซส์ก่อนหน่อยดิพี่ ถ้าสูงกว่าเยอะก็ไม่ไหวอ่ะ
ทำไมอะ เอามันมีผลเยอะเหรอบาสเนี่ย
เยอะเยอะเยอะโอ้โหพี่ผมกระโดดไปเขายืนบังก็หมดแล้วมั้งถ้าตัวสูงอ่ะ
เฮ้ย มา
ไม่ต้องคัดฝีมือไหมเนี่ยพี่
ครับดิ
เปิดแอร์แล้วเธอ เพิ่งปิดเหรอ โอเค เปิดอะไรก็บอกนะ พี่ตอมพี่เป็นอะไรอ่ะพี่อยู่ในพี่อยู่ในแก๊สน้ำเด็กเกียร์นะพี่ตอมถ้าพี่เป็นเงี้ย
เองจำโจโจโจ้เดียตองได้ปะ
มีมีมาทั้งหมดกี่คนอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะพี่ผมขอรวบรวมก่อน
สองละมั้งพี่ฮิมจิเราสองคน
เฮียซูโซอยู่เนาะ
อ่านั่นแหละโดนด่าใช่ปะ แต่เขาทิ้งเรา เราก็มีหัวใจเว้ย
เราก็กลัวกลัวคนดูด่าเหรอ
เองเองยอมรับเถอะพี่พูดความจริง
ไม่คืออ่ะผมจะบอกนะพี่คนดูเขาแบบบางคนเขาไม่เข้าใจไง
ว่า
ว่าแบบพวกผมทิ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คิดมาก เองรู้ไหมล่ะทำไมเมสซี่มันไม่อยู่แล้วตายที่บาร์ซ่า เอามารักเนี่ยเมสซี่มารักบาร์ซ่าเนี่ย
ชัวร์คนคอมเมนต์ชัวร์
มันเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยถูกไหม แล้วทำไมมันต้องไปแก่ตายที่อื่นนะ สุดท้ายมันก็ต้องไปอยู่ดีน้องไม่ว่าจะด้วยหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
พี่ชายครับคนนั้นเขาบอกผมไม่เลียวอ่ะ
ทำไม
เขาบอกผมไม่เลียว จริงจัง
ไม่เลียวอะไร
ไอพี่ก็เขาเลิกจะทิ้งเราไปเองเว้ย อ่ะถ้าเขาอยู่เราก็อยู่ยาวจริงป่ะล่ะพี่คิมจิ
จริงครับ
ไม่แล้วถามเลยเลยถ้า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 มาเข้าแล้วเข้าได้จริงนะ แล้วถ้าแล้วถ้าตีใหญ่กลับมาทำมึงจะกลับไปไหม
อ่ะครับพี่
ถ้ามานี่แล้วมันก็ กลับมันก็ลำบากใจอยู่นะพี่
แต่ก็ต้องทำตรงนี้ให้ดีที่สุดหรือเปล่าพี่
ก็รู้
นอกจากผมจะทะเลาะกับพวกพี่
ใช่นอกจากจะแบบพวกพี่จะไล่ออกหรือแบบ
อืมไม่ชอบหน้าผมเลยไง
อะไรประมาณเนี้ยเออใช่พี่ประมาณนี้
ทำไมมึงทำมึงไม่ค่อยน่ารักเหรอทำไมอะ
น่ารักครับ
พวก ปกติพวกผมก็อยู่เงียบๆกันนะพี่ไม่ค่อยได้พูดอะไรอยู่แล้วใช่
ใช่พี่ ผมเข้าคนง่าย
ไม่แล้วสรุปจะไปหรือไม่ไปถ้าถ้าสมมติพี่ตีกลับมาทำอ่ะ
แต่ดูจากที่แกคุยแล้วอะพี่มันไม่น่ากลับ
เออกูฟังอย่างที่เขาพูดมันก็ประมาณนั้นแหละแต่หมายถึงอ่ะเขาก็ต้องกลับมาแวะเวียนบ้างแหละ แต่กูกลัวมึงจะกลับลำมาเดี๋ยวมันหมากลับใจอ่ะ มันจะวิ่งออกซ้ายแล้วแม่งวิ่งออกขวามาหาเราเนี่ย รถมันชนนะเว้ยมันเจ็บนะ ถูกไหมล่ะอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะถ้าสมมติมันได้จริงๆอ่ะ
มันก็ดูมันก็ต้องดูความสัมพันธ์ในแก๊งนะพี่
ใช่ถ้าแบบเข้ากับพี่ได้ไหมอะ
เพราะว่าพวกพวกผมอะ พวกผมผมผมมาอยู่มานานอะหลายเจนอะ แล้วมาแล้วมาเจนนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนเจนใหม่เลยพี่ไม่ได้สนิทกับใครมากอะ
เออ
คือที่ผมสนิทก็มีพวกพี่จา พี่จาเนี่ยผมรักสุดเลย
อ๋อมันก็คือมึงอยู่ตั้งแต่เจ๊งเก่าๆแล้ว
ใช่ครับพี่ตั้งแต่ร้อยแต้มอะร้อยแต้มหลังจาก story หมัดอะอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยพี่
อืม ของมันอะเยอะกว่ากูอีกไอ้สัตว์ เงินมีเท่าไหร่กันแล้วตอนเนี้ย
เงินผมมีอยู่ครับสี่แสนครับแต่ว่าแป๊บเดียวก็หาได้ครับมีของในตู้เยอะอยู่
มึงออกตอรอก็หมดแล้วเดี๋ยวมีแค่สี่แสนนะ
ผมโพลแป๊บเดียวของผมในตู้มีอย่างละสองหมื่น
อืมแล้วเองอ่ะหัวทอง
มี M หนึ่งพี่เพิ่งจ่ายค่า ซี แปด ไป ห้า M
ค่าอะไรนะ
ซี แปด ครับ ซี แปด Limited อะพี่
มึงเช่าเหรอ
ค่ะไอซื้อมาพี่ซื้อมา
อ๋อ เออเยอะกว่ากูอีก
ผมแบ่งเป็นงวดไงพี่งวด ห้า M
คืออยากมาแน่ๆสองคนใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ใช่ครับ ผมก็ไม่อยากดึงจากคนที่โดนมา
เองกลัวอะไรปะเนี่ยเองคือตอนเนี้ยเหมือนเองกลัวโดนลำอ่ะน้องพี่พูดตรงๆนะเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมานะแป๊บนึง
ใช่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 
อะไรนะเธอ
เป่าตัวไหมเป่า
เป็นไรอ่ะ
ผมชิวพี่ผมหน้าด้าน ไม่ไม่ไม่ได้ค่อยกลัวคนดูนะกลัวแบบ มิตรภาพผมกับพี่จาน่ะแหละคนอื่นไม่ได้ซีเรียสเลยเลย
ไม่แต่ถ้าเราได้เล่นกับเขาอีกรอบนึงอ่ะกูก็ไม่ได้บัฟอะไรเขาหรอกกูว่าหุบปากกูอะ
เอางี้พี่ชายพี่ชายลองดูฝีมือก่อนไหมล่ะว่าผ่านเกณฑ์ไหม
จริงอาจจะไม่ผ่านก็ได้
เอาเอาให้มันผ่านก่อนแล้วค่อยคุยเรื่องนี้ก็ได้พี่
มึงมึงไอ้ปิด ไหวแล้วเปล่าวะ
กูไม่ให้ปิดทุกรอบเลย กูไม่ให้ปิด
กูเปิด มึงบอกให้ปิดอะ
ถ้าตอนนั้นเสร็จแล้วอะค่อยปิด เอาไม้แขวนอยู่ เธอ
ว่ามา
เธอจะกินเลยไหม
เกรดมันดีไปป่ะเธอ หมู่กูบูชาเมียอะไร แบบนั้นมาเมียมันเจอจิ้งจก มาละ ทำไมใครจะลำวะ อะใครจะลำพวกเอง
เยอะพี่เยอะ
เขาจะลำเรื่องอะไรประมาณไหน
ไม่เลียวอ่ะประมาณนี้พี่
แบบทิ้งพี่ตี พอไปได้ดีแล้วลืมที่มาอะไรอย่างนี้ไหม
ประมาณนั้นพี่
ไม่แต่เราก็ไม่ได้ไปโกรธคนที่เขาไม่รู้หรอกพี่
แล้วมึงจะเจริญเมื่อไหร่วะถ้ามึงแบบยังอยู่กับที่อ่ะ
พี่ลอง test ฝีมือก่อนไหมล่ะพี่เผื่อไม่ผ่านอ่ะ
ใช่พี่
ได้มันก็เดี๋ยวมันก็ต้อง test อยู่แล้วคงไม่ได้เอาเข้าเลยหรอก
ก็ไป test ก่อนไงพี่แล้วค่อยคุยเรื่องนี้ก็ได้เรื่องนี้มันค่อนข้างปวดหัวไง
เผื่อไม่ผ่าน
ก็เดี๋ยว test พร้อมกัน เดี๋ยว test พร้อมกันหมดเลย
คืนนี้เหรอพี่
อะไรนะ
คืนนี้เหรอครับ
ใช่ครับคืนนี้ประมาณสักทุ่มหนึ่ง ประมาณนี้
พอดีเวลากลับไปซัมเดย์เลย
เปื่อยไหมพี่เอาจริงไหม
สรุปมึงเข้าไปเล่นที่ไหนกันเนี่ย
เอสดีพีเอสดี
เห็น เอ็ดดีครับ
อะไรนะหรือว่ารอก่อนยังไม่รู้
ซัมเดย์นะน่าจะซัมเดย์
อ๋อพี่ติเขาฟันฟันหรือยัง
เหมือนน้องๆในแก๊งเขาฟันกันเองปะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อ เห็นห้อง จุดนิตยสารไหม จุดเช็ค whitelist อะ ห้องบนบนบนอะจุดให้หน่อยคนนึงแล้วไปส่งต่อถ้าใครจะมาคัดอะ
พี่คิมจิจุดเลยพี่คิมจิ ไม่พี่ชายพี่ชาย
จุด จุดแล้วครับพี่ คือตำรวจมาแต่ไกลเลย
เออไหนวะ คนชื่อโพลิสเนี่ยนะ คิมคิมจิ ใช่ไหม
ครับพี่ชายพี่ผมจะคิด
อะอะไรนะ
ใช่ ถูกไหมถูกไหม
พี่พี่ส่งอะไรมาเหรอ
ไม่ใช่คนชื่อไอคิมจิอะไรนี่ใช่ไหม
เอาไว้ตรงโต๊ะเธอได้ปะหรือว่าไง
ใช่ครับใช่ครับใช่
ได้เอามาไว้นี่ก็ได้มา
มันเต็ม
ใส่ตัวนี้เข้ามา อ่ะเองดูก่อนแล้วส่งส่งไปให้เพื่อน แล้วถ้ามีใครแนะนำก็บอกได้นะขอแบบของเต็มๆหน่อยอะ แต่ไม่เอาแบบแบบนั้นนะถ้าอยากมาเข้าแล้ว กลัวนู่นกลัวนี่แค่คุยยังไม่กล้าเลยอะ
อย่าไปว่าเขาเลยครับ เปาทักข้างนอกพี่หน่อย
เฟซหรือ
เออ
เออดิดดิดดิด
อะไรวะ
มันต้องพิสูจน์อะไรเยอะไอ้พวกมาจากแก๊งแก๊งแบบคู่อริเนี่ย
ส่งละเห็นปะ
มันอยู่ด้วยกันได้ แต่มันแค่ต้องพิสูจน์อะไรเยอะหน่อย ถูกไหมล่ะ กว่าจะทำให้คนในแก๊งยอมรับมันได้อีกกว่าจะนู่นกว่าจะนี่วันนี้เมียไม่ด่าอะไรเมียไม่ด่าไอ้เหี้ยอะไรครับ เมียกูไม่เคยด่าครับ
เข้าเข้าแล้วครับพี่
โอเคครับแล้วเดี๋ยวให้ยศแล้วก็ไปกรอกละแล้วเดี๋ยวนัดเวลาในดิสนั่นแหละ คัดกี่โมง
ได้ได้ครับ
มีมีแน่ๆแค่สองคนถูกไหมตอนนี้
ใช่ครับ
โอเคได้ ไหนกูขอเช็คของมาหน่อยนะ อ๋อ กูคุ้นชื่อมันอยูไอ้คนแรกเนี่ย อุ้ยเยสไอ้เหี้ยคูณสองมันทรงเทสดีว่ะคุณดู
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ป่ะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวนัดเวลาแล้วเดี๋ยวค่อยมานะก็ได้ครับมาคัดพร้อมกันพร้อมคนอื่นเลย